คุณเบล
ขอบคุณค่ะผู้จัดการ
คุณนิด คุณไม้ คุณพีท
ขอบคุณค่ะ ดีใจจังเดือนนี้ได้เงินสด
อ้าว คุณพาวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่เงินเดือนของคุณนะ พอดีเดือนนี้ต้องจ่ายเป็นเงินสด ระบบของบริษัทมีปัญหานะ เงินเดือนของคุณก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท คุณจะได้แค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เพราะอีกเก้าร้อยบาทผมยังไม่มีให้
ผู้จัดการคะ เงินเก้าร้อยนั่นผู้จัดการให้ฉันทีหลังก็ได้นี่คะ
ก็ผมบอกอยู่นี่ไง ว่าระบบโอนเงินมีปัญหา หรือคุณอยากจะลองดีกับผม
เปเปล่าค่ะ
เออ แต่นี่ เดือนที่แล้วเนี่ย คุณมาสายสิบครั้งนะ ครั้งละห้าร้อยบาท รวมทั้งหมดเป็น ห้าพัน บาท
ผู้จัดการคะ ตั้งแต่มาทำงานที่นี่ฉันยังไม่เคยมาสายสักครั้งเลยนะคะ
สายก็คือสายสิ คุณจะดูหลักฐานไหมล่ะ
ฉันว่าเครื่องสแกนมันน่าจะมีปัญหานะคะ ฉันไม่เคยมาสายสักครั้งจริงๆค่ะ
ผมเช็คดูอีกทีหนึ่ง เดือนที่แล้วคุณออกก่อนเวลาสามครั้งนะ ผมจะหักคุณอีก ห้าพัน บาท
ผู้จัดการคะ ฉันว่าผู้จัดการน่าจะเข้าใจผิดแล้วนะคะ ฉันไม่เคยออกก่อนเวลาเลยนะคะ
คุณอย่ามาเถียงผมนะ นี่ ถ้าวันหลังไม่อยากโดนหักตังค์อีกแล้วก็ อย่าแหกกฎของบริษัทอีกแล้วกัน เข้าใจ อ่ะ แปดพัน บาท
ผู้จัดการคะ ผู้จัดการหักเงินฉันขนาดนี้แล้วฉันจะอยู่ยังไงอะคะ ไหนฉันจะต้องส่งเงินไปให้ที่บ้าน ไหนจะค่าเช่าห้องอีกอะผู้จัดการหักเงินฉันขนาดนี้ แล้วฉันจะใช้จ่ายยังไงอะคะ
นี่คุณแพรว คุณฟังผมนะ นั่นมันเรื่องของคุณ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลย สรุปจะเอาไม่เอา
เอาค่ะ
เออ เอาเข้าไป รีบไปทำงานได้แล้ว ยืนเซ่ออยู่ทำไมอ่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โทรหาน้องเมย์ดีกว่าเว้ย อืม ฮัลโหลจ้าที่รัก ครับ เดี๋ยวมาหาพี่หน่อยนะ เดี๋ยวพี่จะพาน้องไปช้อปปิ้ง จ้า เจอกันนะจ๊ะ จ้ะ
คุณแพรว
บอส
คุณเป็นไรอ่ะร้องไห้ทำไม
คือว่า ฉัน ถูกผู้จัดการหักเงินเดือน
หักเงินเหรอ แล้วเขาหักเงินคุณทำไมอ่ะ
เขาบอกว่า ฉันมาสาย แล้วก็ออกงานก่อนเวลาค่ะ บอสดูนี่สิคะ เงินฉันเหลือแค่แปดพันบาทเองอะ
แต่เท่าที่ผมเช็คตารางงานของคุณแล้ว คุณเป็นพนักงานที่ไม่เคยขาดลามาสายเลยนะครับ และที่สำคัญ คุณกลับหลังสุดทุกวัน เอางี้นะครับ ผมมาจัดการเรื่องนี้ให้คุณเอง
ขอบคุณค่ะบอส
ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องร้องไห้นะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะพี่ซันที่พาหนูมาช้อปปิ้งอ่ะ
ยินดีจ้ะ ก็หนูน่ารักกับพี่ขนาดนี้ พี่ต้องมีรางวัลให้หนูสิจ๊ะ
ค่ะ
งั้น เราไปดูหนังกันเถอะพี่จองตั๋วหนังไว้ละ บอสครับ บอสเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
นั่งก่อนสิคุณซัน
ครับบอส
คุณซัน
ครับบอส
คุณทำงานกับผมมานานแค่ไหนแล้ว
ปีนี้ก็น่าจะเข้าปีที่สี่แล้วนะครับบอส บอสถามผมแบบนี้เนี่ย อะไรหรือเปล่าครับ
ที่ผมถามคุณ เพราะผมอยากรู้ว่าผมเลี้ยงคนเห็นแก่ตัวอย่างคุณ มานานแค่ไหนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับบอส บอสพูดแบบนี้นี่หมายความว่าไงล่ะครับ ผมไม่เห็นจะเข้าใจเลยครับบอส
บอสดูนี่สิคะ เงินฉันเหลือแค่แปดพันบาทเองอะ
ผมไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะใช้อำนาจหน้าที่ของคุณ เอาเปรียบพนักงานขนาดนี้
บอสครับบอสฟังผมก่อนนะครับบอสมันไม่ใช่อย่างที่บอสคิดนะครับบอส คือว่า ผู้หญิงคนนั้นน่ะมันไม่ชอบขี้หน้าผมครับบอส
เลิกโกหกไปแล้วคุณซัน ผมรู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้ว และผมยังรู้อีกนะ ว่าคุณโกงเงินพนักงาน เพื่อไปเลี้ยงผู้หญิง
เออ บอส บอส บอสครับ คือคือว่า
นี่คือคำสั่งนะ เอาเงินทั้งหมดไปคืนให้คุณแพรว ภายในวันนี้ แล้วพรุ่งนี้คุณไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีก ผมไล่คุณออก
อะไรนะครับบอส บอสจะไล่ผมออกแบบนี้ไม่ได้นะครับบอส และอย่างเนี่ยไอ้บริษัทนี้ที่อยู่ได้เนี่ย ก็เพราะผมนะครับบอส บอสจะเอาผมไปแลกกับพนักงานกระจอกกระจอกคนนั้นนะ ผมว่าผมไม่ยอมอะครับ
อย่าพูดจาดูถูกพนักงานของผม คุณซัน มันก็จริงอยู่นะ ที่บริษัทนี้เติบโตขึ้นมาได้ คุณก็มีส่วน แต่คุณอย่าลืมนะ ว่าบริษัทก็จ่ายค่าตอบแทนให้คุณเหมือนกัน นั่นหมายความว่า บริษัทไม่มีอะไรติดค้างคุณอีกแล้ว
แต่ แต่ว่าบอส
ออกไปแล้วคุณซัน บริษัทนี้ไม่มีที่ว่างสำหรับคนขี้โกงคุณอีกต่อไป ไปได้แล้ว
แหมสวัสดีครับคุณคนสวย สนใจคอร์สฟิตเนสไหมครับ
ไม่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับคุณคนสวย พอดีว่าผมเป็นเทรนเนอร์นะครับสนใจเข้าฟิตเนสออกกำลังกายกับเราไหมครับมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะ
เทรนเนอร์อะไรพุงใหญ่ขนาดเนี้ย ไม่เป็นไรค่ะ
อ่าเดี๋ยวก่อนสิ ไม่ลองดูก่อนหน่อยเหรอ พอดีว่ามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับคุณลูกค้าเนี่ยรูปร่างสวยขนาดนี้เหมาะจะเข้าฟิตเนสมากกว่านะครับลองดูนะครับลองดูหน่อยครับว่าลองดูหน่อยนะครับ
ชานมไข่มุก
ผมไม่ได้ทำนะคุณทำตกตกเองอ่ะมันไม่เกี่ยวกับผม
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล เธอรู้จักน้อยไหม
น้อยไหนไม่รู้จัก ลูกจิต แพลว แพลวช่วงนี้มีเบอร์แปลกๆโทรมาหาแกบ้างปะ มีอะไรอ่ะ ฉันนะสิแม่ฉันอ่ะโดนโทรหาใช่ไหมแล้วก็บอกว่าฉันเกิดอุบัติเหตุต้องใช้เงินด่วนสุดท้ายแม่ฉันก็โอนเงินทั้งหมดให้เขาซึ่งเงินนั้นอ่ะมันก็เป็นเงินเกษียณของแม่ฉันแล้วก็ยังมี เอกสารเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินส่งไปที่บริษัทฉันน่ะแล้วฉันก็
ผมไล่คุณออก
ถูกบอสไล่ออกอะแกฉันมันเหมือนกับว่ามันมีฉันอีกคนนึงเลยอะฉันฉันไม่รู้แกแกใจเย็นๆก่อน ค่อยๆค่อยๆแกลองนึกดูให้ดีๆนะว่าก่อนหน้านี้ แกเคยให้ข้อมูลส่วนตัวใครไปหรือเปล่า หรือว่าจะเป็น
สวัสดีครับคุณสวย พอดีว่าทางฟิตเนสของเราเนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ คุณลูกค้าสนใจสมัครฟิตเนสของเราไหมครับ
เอ่อ โปรโมชั่นอะไรเหรอคะ
โปรโมชั่นนี้เลยครับ เข้าฟิตเนสกับเราลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมแถมยังมีของรางวัลแจกให้อีกเพียบเลยนะครับแล้วก็ยังมีเสื้อสวยๆทางฟิตเนสของเราแจกให้ด้วยนะครับ
สนใจค่ะ
อ๋อนี่ครับ ใบสมัครครับ เดี๋ยวคุณลูกค้าเนี่ยกรอกข้อมูลลงในใบสมัครได้เลยนะครับ
ค่ะ เอ๊ะ ทำไมกรอกข้อมูลต้อง ลงบัตรประชาชนแล้วก็ข้อมูลญาติด้วยเหรอคะ
<laughs> แหมคุณลูกค้าถ้าคุณลูกค้าได้บัตรของฟิตเนสเราเนี่ยบัตรสมาชิกของเราจะไม่ใช่แค่คุณลูกค้านะครับ ญาติของคุณลูกค้ายังสามารถใช้ฟิตเนสของเราได้ด้วยแถมยังลดอีกตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ
โอ้ยงั้นกรอกเลยนะคะ
กรอกเลยครับ แหมสวัสดีครับคุณคนสวย สนใจคอร์สฟิตเนสไหมครับสวัสดีครับคุณคนสวย พอดีว่าผมเป็นเทรนเนอร์นะครับสนใจเข้าฟิตเนสออกกำลังกายกับเราไหมครับ
แกนะแกหุ่นก็ดีอยู่แล้วจะไปสมัครฟิตเนสอีกทำไมเรานี่แกรู้ไหมว่าแกโดนพวกนั้นหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวไปแล้ว ถ้าอยากจะสมัครอะนะให้ walk in เข้าไปเลยแต่ถ้าเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยให้สันนิษฐานเลยว่าพวกเนี้ยมิจฉาชีพแน่ๆ เอางี้แล้วกัน ไอ้พวกข้อมูลส่วนตัวที่แกโดนพวกนั้นหลอกไปอ่ะเดี๋ยวฉันจัดการให้เอง
จริงเหรอ ขอบใจแกมากเลยนะ
ขอบคุณมากครับ นี่แค่โทรไม่กี่เบอร์เองนะเว้ย ทำไมถึงได้เงินเยอะขนาดนี้วะ <laughs> เฮ้ย
นี่มันนักแสดงพี่น้องไทยนี่หว่า คนนี้โคตรดังเลยนะเว้ย
จริงเหรอวะ
เออ
เฮ้ยไหนดูดิ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอแพรอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง
เฮ้ย คนติดตามเป็นล้านเลยดิวะ โอ้ยแบบนี้เราก็รวยดิวะ
รวยเลยเหรอวะ
รวยอะดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
รวยรวยแล้วเว้ย
เยอะดีวะเฮ้ยนับเป็นว่า
ไปกันเลยว่ะ
เฮ้ยปล่อยดิวะโอ้โหผมไม่ได้ทำอะไรผิดอะตำรวจปล่อยดิปล่อยผม ผมไม่ผิดผมไม่ผิด ไอ้นี่ไอ้นี่
มึงทำคนเดียวอ่ะ
ผมมึงอะไรชวนกูโอ้โห
กูเนี่ย
ปล่อยดิโอ้ย
อะไรวะ
ทำไมกูต้องมาปล่อยโดนอะไรกับมึงเนี่ยโอ้ย
แพลวแพลวมาดูอะไรนี่เร็ว เนี่ย ไอ้พวกนั้นน่ะมันโดนแกเปิดโปงหมดแล้วนะคลิปพวกมิจฉาชีพแบบมันดังใหญ่แล้วนะแกแล้วฉันก็ได้เงินคืนหมดแล้วด้วย
เยี่ยมมาก ผู้หญิงทุกคนคะ ออกไปข้างนอกก็ต้องระวังตัวเองให้ดีนะคะ อย่าเชื่อคนง่ายเด็ดขาด แพลวเป็นห่วง
มาแล้วค่ะ
โห กับข้าวน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย
ก็แน่นอนอยู่แล้วสิ ฝีมือแฟนพี่สักอย่าง ใช่ไหมครับที่รัก
ค่ะ เอ่อพี่นี่กับพี่เบลตามสบายเลยนะคะไม่ต้องเกรงใจ
ครับ
แหมพี่ปอยเนี่ยหวานจังเลยนะคะ
นั่นน่ะสิครับ จะผ่านมากี่ปีกี่ปี พี่สองคนก็ยังหวานเหมือนเดิมเลยนะ
แกก็พูดเกินไป พี่ก็เป็นของพี่แบบนี้อยู่แล้ว ใช่ไหมครับที่รัก
ค่ะ
มางั้นเรามากินข้าวกันดีกว่า
ครับ น่ากินทั้งนั้นเลยเนี่ย ฝีมือการทำอาหารของแฟนพี่ปอยเนี่ย สุดยอดเลยนะครับ อร่อยทุกอย่างเลย
ใช่ ฉันกินไปตั้งสามจานเนี่ย
โอ้ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ
ถ่อมตัวอีกแล้ว เออพี่ปอยครับ พี่สองคนก็คบกันมาหลายปีแล้ว เมื่อไหร่จะมีข่าวดีกันสักทีล่ะครับ นี่ผมกับเบลวางแผนจะมีลูกกันแล้วนะครับ
อุ้ยพี่นิกพูดอะไรเนี่ยฉันเขินนะ
เอ่อ จริงด้วยสิ ถ้ายังไงสองคนรอพี่แป๊บหนึ่งนะ ไหนๆสองคนก็อยู่ที่นี่แล้วอะ พี่ก็อยากให้เราสองคน เป็นพยานให้กับพี่หน่อย พี่จะขอพีทเขาแต่งงานนะ แต่งงานกันนะพีท
โอ้ยโรแมนติกจังเลยอ่ะพี่ปอย
นั่นน่ะสิไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าพี่ชายของผมอ่ะจะโรแมนติกขนาดนี้
มึงรู้ใช่ไหม มึงต้องทำยังไง แต่งงานกับพี่นะพีท
ค่ะ แต่งค่ะแต่ง
ถ้ามึงไม่อยากเจ็บตัว มึงช่วยทำหน้าให้มันมีความสุขกว่านี้หน่อยได้ไหม
ยินดีด้วยนะพีท
ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
พอดีเจ้านายพี่โทรหา งั้นเดี๋ยวสองคนรอพี่แป๊บหนึ่งนะ
ครับ
ค่ะ
โอ้โหแหวนสวยเนี่ย
เป็นไรอะพีท
อ๋อ เปล่าค่ะ วันนี้มีความสุขจังเลยนะคะ
แหมก็แน่นอนนะสิถูกขอแต่งงานแบบนี้ใครบ้างจะไม่มีความสุขอ่ะ
นั่นน่ะสิ พี่ว่าเราสองคนรีบกลับก่อนดีกว่า สงสัยว่าที่บ่าวสาวอยากอยู่ด้วยกันสองต่อสองแล้ว
นั่นน่ะสิเนาะ
ขอตัวกันนะครับ
ค่ะ
พี่บอยครับ เดี๋ยวเราสองคนขอตัวกลับก่อนนะครับ
โชคดีนะ ยังไงก็ขับรถกลับดีๆล่ะ แล้วถ้ามีเวลาว่างก็แวะมาหาพี่ได้นะ
ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
ไปก่อนนะครับ ว่าที่เจ้าบ่าว
เมื่อกี้มึงทำอะไร
เปล่าฉันไม่ได้ทำอะไร
อย่าให้กูเห็นอีกนะ นนท์ มึงกลับเข้าไปอยู่ในคอกมึงไม่ได้นะ ใจมั้ย
<sighs> ในที่สุด พี่ชายผมก็แต่งงานสักที นี่ ผมรู้สึกว่าเขาสองคนนั้นน่ะ เหมาะสมกันมากเลยเนาะ
แต่ว่า เบลรู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
แต่ยังไงเหรอ
ก็ เบลเห็นสีหน้าพีทเขา รู้สึกเหมือนกำลังตกอยู่ในอันตรายอ่ะแล้วก็เห็นเขาทำสัญลักษณ์มืออย่างนี้ด้วยนะ เหมือนกับ พีทกำลังพยายามจะบอกอะไรเราอ่ะ
พี่ว่าเบลคิดมากไปหรือเปล่าเนี่ย ก็ตอนอยู่บ้านพี่ปอยเบลก็เห็นแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าเขาสองคนน่ะ รักกันมากแค่ไหน และอีกอย่างนะ ที่พีทเขาโชว์สัญญาณมือแบบที่เบลว่านะ พี่ว่าไม่มีอะไรหรอกเขาอาจจะ อยากอวดแหวนแต่งงานให้เราเห็นหรือเปล่า
งั้นเหรอ
คิดมากเนี่ย นี่เจ้าแพลว
อืม
วันนี้ไม่ไปโรงเรียนเหรอ
ไม่ไปวันหยุด
นี่ วันหยุดก็ทำงานบ้านทำอย่างอื่นบ้างสิมันเล่นในโทรศัพท์แบบเนี้ย
โอ้ยรู้แล้วบ่นเป็นคนแก่ไปได้
แล้วนั่นแพลทำอะไรอ่ะเล่นเกมเหรอ
ไม่ได้เล่นเกมอ่ะตอนนี้แพลวกำลังดูสัญญาณมือขอความช่วยเหลืออยู่
ยังไงเหรอ
ก็คือว่า ถ้าเราตกอยู่ในอันตรายแล้วเราก็พูดไม่ได้เนี่ย ให้เราทำสัญญาณมือขอความช่วยเหลือแบบแบบแบบนี้ ใช่ มันแปลว่าเรากำลังถูกคุกคามแล้วก็ตกอยู่ในอันตราย
แต่งงานกับพี่นะพีท
ค่ะ แต่งค่ะแต่ง
พี่นิก เรารีบไปบ้านพี่บอยกันเถอะ
ไปบ้านพี่ปอยไปทำไมอะ
เธอน่า ไปเถอะลูก
เบลเบล
คุณครับ คุณ คุณครับ ผมตำรวจนะครับ คุณ ไม่เป็นไรแล้วครับผมมาช่วยคุณนะ เดี๋ยวผมจะพาคุณออกไปเอง
คุณผู้หญิงครับ เขาทำอะไรคุณบ้าง
คือ เขา
พูดมาเถอะนะครับ ผมรับรองว่า ไม่มีใครทำอะไรคุณได้แน่นอน
เขาจับฉันขังไว้ห้องใต้บันได แล้วเขาก็ทำร้ายทุบตีฉันนะ
คุณตำรวจ คุณตำรวจอย่าไปเชื่อเขานะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
ถ้าผมเป็นคุณ ผมจะไม่พูด เพราะทุกคำพูดของคุณ จะถูกนำไปใช้ในชั้นศาล จ่าเช่นำตัวไป
ครับผู้กอง นี่นี่นี่ช่วยพี่ด้วยนี่ นี่
ไป
ปล่อยกู เฮ้ยปล่อยกูดิวะ
ขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
พีท ไม่เป็นไรแล้วนะ ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะ
ขอบคุณมากๆนะ ที่พวกพี่มาช่วยฉัน
ยังไง ผมต้องขอโทษแทนพี่ชายผมด้วยนะครับ แต่คุณไม่ต้องกังวลนะ ตอนนี้พี่ชายผมถูกจับไปแล้ว